สวัสดีครับพี่น้องป้องปายผู้น่ารักสุขุสุขคนครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม มหา สารพัดถิ่นครับพี่น้อง มากักตัวในมือที่สองแล้วครับ มัน นะครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับกินข้าวเที่ยงแล้วก็นำเสนอละ ข่าวสารดีๆมาบอกนะครับ ว่ามีอะไรครับไปดูครับข้าวเที่ยงมันมีอะไรวันนี้ กล้องใช้กล้องหน้าไม่ได้นะครับต้อง ใส่กล้องหลังไม่ได้ครับต้องใส่กล้องหน้าอย่างเดียวครับ อาหารเปิดออกมานะครับ ผมเพิ่งกินข้าวเที่ยงนะครับมาดู เจ้าที่วางมาแล้ว นี่ครับข้าวกล่อง มันจะเป็นสลัดนะครับสลัดพี่น้อง สลัด วางมาก่อนครับมันจะมีสลัดครับ เมนูหนึ่ง แล้วก็ไปนั่งกินนู้นๆเราคุยกันครับ มีอะไร สลัดแล้วก็น่าจะเป็นแกงครับ แกงพะแนงหรือแกงอะไรน่าจะเป็นแกงอะไรสักอย่าง ไปนั่งกินพร้อมกันครับนะพี่น้อง อย่าสนองช่วงนี้ มันทำอะไรไม่ได้ครับพี่น้อง อินเทอร์เน็ต ก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ดังใจครับ มาครับ ไปเอากันครับไปเอากัน กินแล้วนอนอย่างเดียวครับช่วงนี้ เรากินไปด้วยอย่าพูดข่าวสารสาระดีๆครับมาบอก แซ่บๆพี่น้อง มุมนี้น่าจะได้อยู่ครับแสงได้อยู่ มุมนี้ละ แสงน่าจะได้อยู่ ล็อกห้องหรือยังนะ เป็นล็อกห้อง ประตูดังแห้งขนาดได้ประตู นั่งกินข้าวด้วยกันครับ พอใช้อันนี้มันก็ชัดอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นไม่ชัดครับไลฟ์ได้อย่างเดียวไลฟ์สดได้อย่างเดียว กินข้าวน้ำกันครับ ยังกิน ร้อนข้าวไข่เจียวนะครับ มีข้าวไข่เจียวครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ ข้าวไข่เจียวสลัด มีสลัด ข้าวไข่เจียวแล้วก็สลัดนะครับ เนี่ย สลัด มีไก่ให้ด้วยนะครับ ถามว่ามีเมนูแต่ละอย่าง แต่ละวันนะครับ2อย่าง3อย่างอยู่นะครับ อาหารที่นี่ หลายอย่างโอ้มากินด้วยกันครับที่นี่ ก่อน ข้าวไข่เจียว หมักไงเลยมาเนี่ย กินเบิดปะเนาะมา นะครับกินข้าวกันนะครับ ก็จะมีข่าวดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าอันนั้นคืออะไร วันนี้นะครับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าที่ บ่ายแล้วนะครับ กินข้าวเที่ยงบ่ไว้ว่าแม่ได้กินช่วงบ่ายครับข้าวเที่ยงครับ ที่จริงเจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ยเป็นเวลามากครับ ส่งเป๊ะๆครับ อาหารการกิน แซ่บๆครับ ไม่ว่ามีก็ได้อยู่ อร่อยที่สุดแล้วครับข้าวไข่เจียวเนี่ย บ่แม่นนะของหมักครับของหมัก อันนี้มันยังนอกของมันห่วยเนาะ มัสมั่นนะครับนึกว่าอะไรครับ มัสมั่นไก่ครับ ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ มัสมั่นไก่ครับ ต้นตำรับ อร่อยครับมัสมั่น ถือว่าไม่ได้กินอาหารแบบไทยๆโดนหรอครับ ไม่ได้กินโดนแล้วนะครับเนี่ย มันเป็นจังใด แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ไก่นี่ก็ชิ้นใหญ่มากเก็บไว้ไม่ได้นะครับเก็บไว้ได้อยู่แต่ว่ามัน อาหารมันเยอะมันเลือกเก็บทำไมครับ ก็นึกว่าแบบว่าอาหารมันจะน้อยนะครับ ที่จริงเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่นี่ ทำมาให้หลายหลายอย่างอยู่ครับ คาบหนึ่งก็ ตุ๋นกำลังได้ที่ครับมัสมั่น เนื้อไก่ก็นิ่มดีมากครับ ยอมรับนะครับอาหารโรงแรมที่นี่อร่อยครับ ผมกินหมดทุกอย่างครับทุกวัน ไม่ได้อวยนะครับจริง ดูตาก็รู้ อร่อยจริงๆ ไม่ต้องบอก อ๋อระดับเห็น ให้เห็นซะหน่อยระดับนี้ครับเนี่ย กินเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาใส่ถ้วยพลาสติกมานะจ๊ะ กินแล้ว ก็ทิ้งเลยครับ ป้องกันโควิดไปในตัว นี่แหละครับนี่แหละ มัสมั่นเขาอร่อยจริงครับ ลืมใส่น้ำปลาขาดได้เลยน้ำปลา หยอดซะหน่อย ผมไม่ชอบกินเค็มเท่าไหร่นะ แต่ใส่หมดเลยครับเสียดายของ เสียดายของเราต้องใส่หมดเลย โคตรเค็มเลยเนี่ย กินข้าวแล้วประมาณ10 นาทีครับมาพูดข่าวดีให้ฟังครับ ที่จริงจะไปกินข้างนอกนะมื้อกินบรรยากาศข้างนอกครับพี่น้อง กับวิวงามๆกินเหรียญทุ่งนาไทยทุ่งนา น่าจะดีครับ กินอยู่เบิดมื้อครับพี่น้อง มันก็เลยอิ่มครับ น้ำนะน้ำน้ำน้ำใช้น้ำ ขาดน้ำบ่ได้นะ กินไปพร้อม ใส่น้ำมันไปน้ำ บู๊ยบรรยากาศ ถ้าแม่นคักเนาะ นกเหินอยู่ บินว่อนว่อนอยู่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง จังกินไหมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่จะมาพูดกันในวันนี้มีข่าวดีๆเสนอมาบอกนะครับ พี่น้อง นะพี่น้องครับบอกไปทุกผู้ทุกคน สำหรับคนที่เก็บเงินบ่อยู่นะครับ อยากสิมีทองใส่หรืออยาก เอาไปทำมันผู้นั้นผู้นี้เอาไปแจกกิ๊กแจกกักหรือผู้แสผู้สาวที่ซื้อให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องก็แล้วแต่นะครับ ครึ่งสลึง1สลึง2บาทบาท1บาท2บาท3บาท15บาท5บาท10บาทก็ว่าไปนะครับ ที่ออมไม่ได้นะครับ ที่เก็บเงินไม่อยู่ ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่กว่าก็เป็นเงินหลายบาทอยู่นะครับ จะมาออมทองกับเรานะครับ ออมหลักร้อยนะครับ เรามีบริการออมให้นะครับ มหาเชฟการันตีครับมหาเชฟรับผิดชอบเองนะครับแล้วมีบริษัท ที่เชื่อถือได้นะครับ เราดีลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะออมทองกับมหาเชฟนะครับ ติดต่อทักเพจมหาเชฟได้เลยนะครับ จะคอยตอบแล้วก็มีจัดส่งบริการถึงที่นะครับออมตั้งแต่หลักร้อยนะครับเราจะคิดเรทให้นะครับ ว่าทอง เลือกลายได้นะครับอยากจะรู้ก็ทักไปก่อนนะครับ จะมีแอดมินแล้ว คอยแจ้งแล้วก็ตอบว่าจะเลือก เอาไว้แล้วก็ราคาสลึงหนึ่งสมมุติว่าราคาสลึงหนึ่งนะ ราคาทองจริงนะตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะบวกเพิ่ม ราคาจริงแค่ดูแลค่ารักษาทองให้นะครับจนกว่าคุณจะออมเสร็จนะครับ ออมหลักร้อยนะครับถ้าออม เยอะมันก็หมดเร็วนะครับคุณก็จะใช้ทองเร็วนะครับ ถ้าสมมุติว่าออมไม่เสร็จหรือว่ามีการนั้นไว้เราก็จะเก็บไว้นะครับบันทึกข้อมูลลูกค้าไว้อยู่แล้ว พอจนถึงวันออมครบนะครับเราก็จะส่งทองจริงให้ลูกค้านะครับ ป้องกันรับประกันอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อถือได้ไม่มีการโกงนะครับมหาเชฟก็มีตัวเป็นอยู่ตรงนี้ครับรับผิดชอบบริษัทก็จดนั่นหลายล้านอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ลายทองอยากได้แหวนสร้อยข้อมือ สร้อยคอทองคำก็ทักเชฟได้นะครับนี่คือข่าวสารดีๆจากมหาเชฟมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เก็บเงินไม่อยู่ไม่จะยังไงยังเป็นยังไงนะครับก็ต้องออมทองกันไปนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แน่นะครับทองในอนาคตมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณเก็บเงินไว้อยู่คุณจะออมไว้หรือว่ามีเงินอยู่ก็อยากจะออมทองไว้นะครับค่อยๆสะสมแล้วก็จริงให้คุณลูกค้าเนี่ยก็ เป็นข่าวสาระดีๆจากมหาเชฟนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อร่อยนะครับ กับข้าวกับแซ่บไปดีครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะ มือกักตัวมือที่2แล้วนะครับ เบิ่งเป็นทิวเขาบรรยากาศบ้านนอก มาถึงไทยอะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ถึงไทยแล้วก็โอเคอยู่ครับนอนหลับสบายดีอยู่ครับ เพิ่นบอกว่าข้ามีของดีบ่ฝันเห็นจักเที่ยเรื่องนั้น บ่ฝันเห็นจักเที่ยนะครับ คันฝันเห็นก็สิจุดธูปบอกเพิ่นให้ได้ของดีอยู่ครับค่าถึงรางวัลที่1นำพระเจ้าเนาะ ก็สิบ่ได้ไปประเทศอื่นต่อนะครับ ต่างประเทศก็ออมได้นะครับเรื่องทองมีคนทักเข้ามาถามว่าต่างประเทศออมได้ไหมได้ครับต่างประเทศก็ออมได้ คุณจะออมเท่าไหร่ก็ ทักเข้ามานะครับ งบประมาณในการออมคุณเดือนละเท่าไหร่แล้วก็แชร์กันไปได้นะครับ ขั้นต่ำก็หลักร้อยเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลัก200 บาทนะครับ เราก็จะคิดตรงนั้นนะครับเลือกลายไหนลายไหน กี่กรัมสลึงหนึ่งสองสลึง หรือเป็นบาทก็ตามจำนวนแล้วก็คิดเหรียญออกมาก็ออมงวดละเท่าไหร่ หรือแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้ดั่งใจคุณนะครับ เพราะฉะนั้นมหาเชฟมีวันนี้ครับ ช่วงกักที่2อาหารเที่ยงวันนี้ก็อิ่มน้ำสำราญไปนะครับถือว่าโรงแรมดีนะครับแนะนำให้เลยนะครับ NY City Resort นะครับ แถวสมุทรปราการห่างจาก สนามบินสุวรรณภูมิไม่ไกลนะครับขึ้นทางด่วนมานิดเดียวนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับหรือเข้าไป search ใน Google ดูก็ได้นะครับ ไม่ไกลกากักตัวก็ ราคานี่ครับมาตรฐานครับจาก SAQ นะครับรับรองมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ ปิดจังไรล่ะบัดนี้